สยามสแควร์วันมีร้านข้าวต้มกุ้ยที่อลังการมาก ชื่อว่าร้านโคลาตะ ดูในเมนูของที่ร้านว่าอลังการแล้วเจอของจริงอลังการยิ่งกว่าอย่างข้าวต้มปูม้าอันนี้เสิร์ฟมาแบบหม้อใหญ่คือให้ปูม้ามาเป็นตัวตัวๆเลยทุกคน
อย่าง
แล้วตอนกินก็โรยหมี่กรอบเพิ่ม texture กินพร้อมกันแล้วอร่อยมาก แล้วอันนี้มาม่ารวมมิตรหม้อไฟที่แซ่บสุดๆ ตอนเสิร์ฟคือเขาจุดไฟมาให้เดือดๆเลยนะ เขาใส่เครื่องมาให้แน่นๆ กุ้งหมึกหมูกรอบคือมาครบอร่อยแซ่บมากหม้อนี้ต้องสั่ง ตัดมาที่เครื่องดื่มกันบ้างชากุหลาบน้ำผึ้งลิ้นจี่หอมสดชื่นทานง่าย แจ่วโซดาอันนี้ใหม่มากรสชาติคือแจ่วจริงๆ มาอีสอีทกันต่อกับสามสหายหมึกดำอบวุ้นเส้นโบราณ หม้อนี้รวมซีฟู้ดแบบแน่นๆเนื้อปูกุ้งหมึกและหมึกซอสดำเคลือบเส้นทุกอณูกินแล้วปากดำแต่อร่อยสุดๆ ยังไม่หมดกับเมนูหมึกซอสดำไข่เจียวกรอบหมึกซอสดำเนื้อนุ่มหนุบหวานเค็ม ใครจะไปคิดว่าไข่เจียวกรอบๆกับหมึกซอสดำจะเข้ากันขนาดนี้ เนื้อทอดโคลตะสูตรเด็ดของทางร้านเนื้อ medium rare ฉ่ำวาวเขาทอดเนื้อมาได้นุ่มมาก เข้ากับน้ำซอสของทางร้านสุดๆ กินแล้วฟินมาก ปูกระตอยลาบแซบคนชอบกินของทอดถูกใจสิ่งนี้ ปูกรอบไม่แข็งกินได้ทั้งตัวเคี้ยวเพลินสุดๆ บะเตงแดดเดียวซอสหมูแดง เป็น feel หมูสามชั้นทอดราดมากับน้ำซอสที่เคี่ยวแบบเข้มข้นของทางร้าน ปูผัดพริกขี้หนูสวนคือแซบเลยทุกคนเห็นสีแบบนี้นะ คือเข้มข้นมาก จานหนึ่งคือได้เนื้อปูแบบเน้นๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่ของหวานกันบ้าง ตอนที่เขามาเสิร์ฟก็คือแอบอึ้งอยู่ ไอศครีมหม้อไฟคือมาแบบใหญ่มาก เขาให้ไอศครีมมาทั้งหมด ห้ารสทุเรียนกะทิกล้วยบวชชีชาไทยคั่ว และมังคุดเชอร์เบตไอศครีมคืออร่อยทุกรสเลือกท็อปปิ้งได้ ข้างบนก็จะเป็นขนมปังส่วนข้างล่างก็จะเป็นข้าวเหนียวกินคู่กับไอติมคือที่สุด ร้านโคลตะคือโหดจริงเสิร์ฟใหญ่อลังการมากพาเพื่อนชวนครอบครัวมากินรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน